ไอวอลกำลังจะแตกอีวอสแถบด้านนอกแล้วยิงคมๆจังหวะนี้ซ้ำออกจากเกมแต่ว่าโดน steal kill ไปโดยมิอยู่ครับ
ครับ
แล้วมิลิน eliminate ออกไปในอันดับที่ 4 เหลือ 3 ทีมสุดท้ายชาร์จกันในบ้าน จังหวะนัวมาไหนดูซิใครจะเป็น Booyah ด้านบนมีมิยูอยู่นะต้องโดดลงมานี่ครับ low ground น่าจะคุ้มกว่า
มีอยู่ทางด้านบน ทีนี้ต้องดูวงขอบบีบครับคือออกจากบ้านเนี่ยง่ายพอๆกันแต่ว่าคิดไฮไปน้องดาวอยู่ตรงนั้นครับทางด้านออเรดี้พยายามจะชุบอยู่แต่ว่าโดนตัดไปเหมือนกันครับได้ยิงจากบนหลังคามันได้เปรียบแต่ว่าทางด้านมาริสาก็เจอโมชิเอาทางด้านซองชาร์จตรงนี้เก็บเหมือนกันแล้วโมชิเก็บออเรดี้ไปตรงนี้แค่2ตีเท่านั้นเป็นมิยูที่กำลังจะเคลื่อนที่มาเก็บทางด้านเจ้านาคนสุดท้ายของทางด้านอีโวครับโมชิพยายามที่จะแทรกอยู่ตรงนี้โมชิกระโดดชาร์จแล้วมันยิงโดนแต่ว่ามันไม่น็อกแล้วตามเข้ามารวมตรงนี้ทางด้านโมชิกำลังจะพยายามจะสร้างปาฏิหาริย์ติดทางด้านไอวอลไปหมดครับแล้วเป็นทางด้านเจ้านาครับที่เก็บทางด้านมิยูเสริมไปได้แล้วคว้า Booyah
Quadra kill คนสุดท้าย โอ้โห เฮ้ย โอ้ my god
แรกได้จริงๆครับทางด้านอีโวสฟินิกครับ
อีวอสครับ เคลื่อนที่มาตลอดทุกวง เก็บทุกคนที่ขวางหน้า set up มาแล้วก็ VG อยู่ในบ้านหลังนั้นกัน 4 คนเลยแม่หันกันอยู่
ครับ
เฮ้ยสาจริงไปแล้ว
โดดเลยครับ
โดดขึ้นหลังคาเลยแล้วกันนะ
อันนี้คือ
แล้วเป็นการบุกบนบุกล่างพร้อมกัน
ใช่ครับอันนี้คือแท่นโดดที่เก็บมาจากตัวของกล่อง AirDrop นะครับ
ครับ
สามารถใช้ได้4ครั้งครับ
และรอ set up จะเข้าไป option มาเดิน เฮ้ยอพอลโลน่าจะเห็นแล้ว แต่ว่าด้านล่างเกตไฮไปเก็บ kill เป็นน็อกมาก่อน แล้วยังรออยู่เดินยิงแถบไปเลยแต่ว่าไม่น็อกครับ
จังหวะ snap ไม่คมเท่าไหร่ครับโทษนะ
ตะวัน วิ่งช้ามาจากด้านล่างแล้วกำลังจะเคลียร์บ้านหลังนี้กันขอเคลียร์หน่อยครับมาเคลียร์ที่ครับพี่แล้ว VG เปิดน็อกไปก่อนตรงนี้เป็นร็อกซี่ที่ไปซ้ำออกจากเกมไปแทนนะไม่ใช่ไฟนี้อ่ะเป็นไฟนี้ก่อนนะโมชีครับน็อกบังกีไปแล้วซ้ำออกจากเกมหมดทีมครับเวก้าโดน eliminate ออกไปในอันดับที่ 11
ก็เป็นการใช้เครื่องดีดอย่างคุ้มค่านะครับโมชิแถมได้บ้านมารับด้วยและเดนิมมูฟแบบนี้ในจังหวะที่ฝั่งทางด้านอีโวต set fight เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ดีนะ
รอดยาก <laughs> รอดยากนะ
<laughs> ไม่ดีนะผมบอกเลยนะ ยากนะ
วันนี้เสือตัวนี้ดุด้วยนะครับแล้วเสร็จ fight ไปแล้วด้วยคือเคลียร์ fight ไปแล้วแล้วเดนิมมาประชิดบ้านแบบนี้ในขณะที่อีโวตมีตัวของเครื่องกำบังครับตรงนี้ M79 แฮนกันครับระเบิดไปก่อนเลยหนึ่งที
ครับ เกตไฮกลางไอวอลมาวันนี้ถือ shotgun มายิงจุกไอวอลไว้อยู่ด้านไหนมีไกลไกลว่าโจนะไปน็อกแบงกี้มาได้ก่อนหนึ่งแล้ววิ่งเข้าใกล้เลยที่เขาพยายามไปชุบอยู่กลางไอวอลมาหลบด้านหลังก่อนกาดายกซ้าย double kill ไหมไม่ได้ฮะโดนออปชั่นมาพร้อมกับสภาวุธยุทโธปกรณ์นะเต็มไปหมดนะโดนน็อกแล้วซ้ำกันเลยซ้ำแต่เกมยังซ้ำไม่ได้โจน่ายังน็อกอยู่ได้ดึงคืนมาแล้ว แล้วเพื่อนมา cover ให้เกตไฮเก็บไนกี้ไปและ double kill ครับจากเกตไฮเอาเดนิมออกไปในอันดับที่ 10 เลย
ก็บอกแล้วว่ามันอันตราย ส่วนช็อตนี้มาจองบอกว่ากระสุนผมมีไม่อั้น
เอาเลย
เอาเลย
ยิงได้ทั้งวัน
คือกลาง ice wall มาเมื่อไหร่ก็โดนผมอะ
แน่นอน
แล้วเกตไฮถ้าเกิดมาเสียหายตรงนี้นี่ไม่ดีนะครับ
ครับ
ก็ต้องละเอียดละเอียดในการขึ้นไปเก็บทาโร่ครับคือคะแนนอีมาอยากได้
ตอนนี้ อีวอสยืนเป็นนักกระดาน4 คน เพื่อจะให้เบกซัส โหมยากหน่อย
ครับ
ไม่สามารถเก็บทุกคนพร้อมกันได้ได้ contact กันครับแล้วตรงนี้ออเรดี้ครับไปน็อกเนโกะได้ก่อนเอาแล้วเปิดน็อกได้แล้วครับอ้อมมาด้านหลังมาจองขอซ้ำออกจากเกมเลยแล้วกันก็
โอ้ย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 
GPSJ คนสุดท้ายทาโร่อยู่ตรงนี้ไม่น่ารอดเขารู้ตำแหน่งแล้วฮะ
ใช่ครับแล้วยังไงโดนวงบีบเนี่ยก็มี2ทางเลือกคือจะตายวงหรือว่าจะออกมาให้คะแนนอีลิมแค่นั้นเองครับในขณะเดียวกันฝั่งของทางด้านอีโวตอนนี้ลอบขึ้นเนินได้สำเร็จครับทางด้านตัวเกตไฮออลเรดี้เมื่อสักครู่เหมือนไปเก็บมาแล้วแล้วยิงกดตรงนี้ใส่กล่องไปทางด้านเกตไฮครับแล้วเก็บทางด้านร็อกซี่ทางด้านเนโกไปแล้วก็ทางด้านมาจองกันเดียวจบอันดับ3
ใช่ครับ เก็ตไฮ โอ้โดนยิง
GPSJ ยังได้ที่2ในการที่คาร์โลเหนียวไม่ยอมลงจากหอคอยครับสุดท้ายลงมาบอกว่า
แล้วเขาเห็นตำแหน่ง
one man army เข้ามาแล้วปาระเบิดเก็บไปไปเกตไฮที่ใช้ M79 แล้วเป็นหน้าของ Evo Phoenix double Booyah ได้สำเร็จครับเหลือแค่1
อีวอส
Booyah เขาจะทาบสถิติของบุรีรัมย์ในเมื่อวานครับ
อีวอสครับ อีวอสจริงๆเลยนะอันนี้คือ skill play บวกกับการ move
คือยิงปืนคกอุทานเช็ดเข้ตรงนั้น
<laughs> นี่คือ
เล่นอย่างดียูโรฟินิกก็บอกแล้วว่าเรื่องดีเซลใช่ครับ
วันนี้ ร่างทอง ผมพูดบุรีรัมย์ไม่ <laughs>
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไปกันครับผม